ครับกองทุนเปิด เค แทม World Bond Fund นะครับวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับตัวกองทุน KT-BOND ว่ามันมีความน่าสนใจและมีโครงสร้างการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่กองทุนเปิด เค แทม World Bond Fund เนี่ยเป็นลักษณะของกองทุน Feeder Fund ที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ PIMCO จี เอ เอส Global Bond Fund นะครับเป็นหลักไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่กองทุนรวมหลักเนี่ยจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า PIMCO คือใครและกลยุทธ์การลงทุนของกองทุน Master Fund เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ กองทุนรวมหลักนะครับหรือว่า PIMCO จี เอ เอส Global Bond Fund เนี่ย จะเน้นการลงทุนเนี่ยหรือมีปรัชญาการลงทุนเนี่ยอยู่ด้วยกันสามอย่างหลักๆนะครับก็คือพยายามที่จะเน้นรักษาเงินต้นกระจายความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนควบคู่กันไปทั้งหมดสามอย่าง และโดยที่บริษัท PIMCO เนี่ยจะเป็นเป็นบริษัทที่เน้นการลงทุนเนี่ยหรือมีความรู้ความชำนาญโดยเฉพาะในสินทรัพย์การลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกโดยมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนล้านเหรียญในปัจจุบันนะครับและปัจจุบันเนี่ยทีมบริหารจัดการเนี่ยกองทุนดังกล่าวเนี่ย บริหารจัดการโดยทีมผู้จัดการกองทุนมากกว่า สิบสาม ท่าน แล้วมี Specialist ในการลงทุนในแต่ละ asset class เนี่ยมาช่วยสนับสนุนการลงทุนและวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยมากกว่า แปดสิบ คนนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็น PIMCO จี เอ เอส Global Bond Fund สิ่งหนึ่งคือการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก มันสามารถช่วยนักลงทุนให้กระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนควบคู่ไปพร้อมกับตราสารทุนหรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ ตราการมีตราสารหนี้หรือ Global Bond Fund เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในพอร์ตเนี่ยสามารถช่วยกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในทุกๆ asset class ได้ในระยะยาวนะครับการลงทุนใน Global Bond Fund ในกองทุนนี้เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนหรือว่ามีตัว yield to match หรือว่าอายุตราสารหนี้เมื่อถือจนครบอายุตราสารเนี่ยโดยเฉลี่ยใน portfolio เนี่ยมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและ credit rating เนี่ยในตราสารณปัจจุบันเนี่ยอยู่มี credit rating โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ระดับ credit rating Double A ลบนะครับ กระบวนการลงทุนของกองทุนรวมหลักนะครับมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับจะแบ่งเป็นด้วยกันสามขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยจะมีการกำหนดธีมการลงทุนของกองทุนก่อนนะครับว่าการกำหนดธีมเนี่ยจะมาจากมุมมองการเศรษฐกิจของทั่วโลกและมุมมองของวัฏจักรทางเศรษฐกิจของทั่วโลกว่าปัจจุบันเนี่ยจะมี มุมมองทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับขั้นตอนที่สองเนี่ยจะมีคณะกรรมการ Investment Committee และผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะร่วมกันพิจารณาว่าในมุมมองการในมุมมองตลาดเนี่ยในแต่ละภูมิภาคประเทศและอุตสาหกรรมเนี่ยและภาวะดอกเบี้ยเนี่ยในแต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีการกำหนดเป้าหมายของพอร์ตการลงทุนเนี่ยว่าจะกำหนด duration นะครับแล้วก็สัดส่วนการลงทุนในอุตสาหกรรมในแต่ละประเทศนะครับหรือว่าในแต่ละภูมิภาคอย่างไรบ้าง สุดท้ายผู้จัดการกองทุนจะเป็นคนกำหนดหรือคัดเลือกตราสารที่ให้สอดคล้องกับเป้าหมายหรือสัดส่วนการจำกัดที่คณะ Investment Committee กำหนดมานะครับว่าในแต่ละสัดส่วนเนี่ยในแต่ละประเทศหรือภูมิภาคอุตสาหกรรมที่ถูกกำหนดกรอบมาเนี่ยจะเลือกลงทุนอะไรบ้างนะครับอันนี้คือสาม step ขั้นตอนของกระบวนการลงทุนของกองทุนรวมหลักนี้นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับกองทุนนี้เนี่ยจะเน้นการกระจายแหล่งที่มาของผลตอบแทนแต่ก็จะมีอยู่บนกรอบของหรือข้อจำกัดในการลงทุนอยู่นะครับในส่วนแรกเนี่ยก็คือ duration หรืออายุเฉลี่ยของตราสารที่ลงทุนเนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าจะต้องบวกลบไม่เกินสามปีเมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิงนะครับส่วนที่สองคือการลงทุนในลักษณะของพวกต่ำกว่า investment grade หรือพวก high yield bond เนี่ยสูงสุดได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือสกุลเงินหรือ เอฟ เอ็กซ์ ที่ไปลงทุนหรือตราสารเนี่ยจะเน้นลงทุนอยู่ในกลุ่มของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก โดยที่สามารถไปลงทุนในสกุลเงินอื่นๆได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสินทรัพย์มูลค่าทรัพย์สินกองทุนทั้งหมดนะครับ ทีนี้การสร้างผลประโยชน์หรือผลตอบแทนให้กับกองทุนเนี่ยจะมาจากแหล่งใดบ้างนะครับก็คือ มาจากการที่ลงทุนใน duration ที่แตกต่างออกไปจากดัชนีอ้างอิงหรือหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มนะครับจากตัวพวกหุ้นกู้ที่มี credit rating หรือว่าตัว credit spread ต่างๆนะครับรวมถึงสกุลเงินด้วยว่าเป็นส่วนต่างหรือว่าความสามารถในการบริหารจัดการที่ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนในสกุลเงินอื่นๆต่างๆทั่วโลกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ยังคงเน้นในตัวปรัชญาการลงทุนของกองทุนอยู่ทั้งสามอันที่กล่าวมาข้างต้นก็คือพยายามที่จะรักษาเงินต้นในระยะยาวให้ได้รวมถึงเป้าหมาย การความผันผวนของกองทุนหรือความเสี่ยงของกองทุนเนี่ยที่กระจายการลงทุนไปสู่ในตราสารหนี้ทั่วโลกสุดท้ายคือสร้างความสัมพันธ์หรือว่าการกระจายความเสี่ยงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆหรือตราสารหนี้ทั่วโลกเทียบกับตัวการลงทุนในตราสารทุนทั่วโลกให้มีการกระจายความเสี่ยงแยกออกจากกันนะครับ ครับ เป้าหมายของการสร้างผลตอบแทนให้กับกองทุนนะครับจะมีแหล่งที่มาของผลตอบแทนเนี่ยที่ทางทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยตั้ง target หรือเป้าหมายไว้มาจากหลายๆส่วนด้วยกันนะครับในส่วนแรกเนี่ยจะมาจากการกระจายการลงทุนตาม duration ในแต่ละประเทศเนี่ย ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การกระจายการลงทุนตาม yield curve ในแต่ละประเทศเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับต่อมาคือตัวพวก credit spread หรือการกระจายการลงทุนในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อสร้างผลตอบแทนเนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการคัดเลือกหลักทรัพย์นะครับหรือเครื่องมือต่างๆที่เข้ามาเป็นส่วนประกอบในการหาผลตอบแทนเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับการบริหารในตัว เอฟ เอ็กซ์ หรือสกุลเงินต่างๆเนี่ยเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กองทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแหล่งที่มาทั้งหมดของตัวการสร้างผลตอบแทนให้กับกองทุนนะครับ ถัดมาคือตัวอย่างที่ผ่านมานะครับของการสร้างผลตอบแทนของกองทุนที่ผ่านมาเราในสไลด์เราจะเห็นได้ว่าการ movement หรือว่าการปรับปรับสัดส่วนการลงทุนเนี่ยของกองทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระจาย duration หรืออุตสาหกรรม หรือว่าตัวสกุลเงินต่างๆ ที่กองทุนถือครองอยู่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แล้วมีที่มาของผลตอบแทนเนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยที่แตกต่างกันไปในแต่ละทุกช่วงขณะ ของการบริหารจัดการในกองทุนนี้นะครับ ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมหลักนะครับ คือกองทุนนี้เนี่ยมี track record ที่ยาวนานมากนะครับมากกว่า ยี่สิบ ปี โดยกองทุนนี้เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในสไลด์เนี่ยนับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเนี่ยจนมาถึงณสิ้นปีที่แล้วหรือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังคงให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจอยู่นะครับ โดยเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตลอดกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบสี่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ในรูปของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถัดมาคือตัวอย่างที่ผ่านมานะครับของการสร้างผลตอบแทนของกองทุนที่ผ่านมาเราในสไลด์เราจะเห็นได้ว่าการ movement หรือว่าการปรับปรับสัดส่วนการลงทุนเนี่ยของกองทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระจาย duration หรืออุตสาหกรรม หรือว่าตัวสกุลเงินต่างๆ ที่กองทุนถือครองอยู่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แล้วมีที่มาของผลตอบแทนเนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยที่แตกต่างกันไปในแต่ละทุกช่วงขณะ ของการบริหารจัดการในกองทุนนี้นะครับ ครับสรุปสาระสำคัญของกองทุนรวมหลักนะครับก็คือพิมโก้เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในบริษัทจัดการทางด้านตราสารหนี้ในระดับโลกนะครับ และกองทุนพิมโก้ Global Bond นี้นะครับก็คือมีประวัติศาสตร์ยาวนานคือจัดตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หรือว่ามีอายุมามากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งหมายความว่าอะไรก็คือ ผ่านทีมบริหารเนี่ยผ่านการบริหารการจัดการเนี่ยผ่านมาวิกฤตต่างๆเนี่ยมาหลายๆรอบแล้วก็ผ่าน จุดเหล่านั้นเนี่ยมาได้ด้วยดีโดยเสมอมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ย credit rating นะครับหรือขนาดกองทุนของกองทุนนี้น่าสนใจมากๆนะครับคือปัจจุบันกองทุนนี้เนี่ยมีขนาดกองทุนมากกว่า สามจุดเจ็ดหก แสนล้านบาทนะครับและว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้เนี่ยที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกกองหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ credit rating โดยเฉลี่ยของกองทุนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ ดับเบิล เอ ณ ปัจจุบันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือประมาณการอัตราผลตอบแทนเนี่ยเมื่อถือจนครบอายุของตราสารกองทุนโดยเฉลี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อายุเฉลี่ยตราสารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหกแปด ปี ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนที่น่าสนใจมากๆ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยเฉลี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือที่มาและความน่าสนใจของกองทุนรวมหลัก พิมโก้ จี เอส Global Bond Fund ครับ มุมมองการลงทุนของทางพิมโก้ที่มีอยู่ในตอนนี้ในปีนี้นะครับคือมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเกิดภาวะถดถอยแต่ไม่รุนแรงมากในปี สองพันยี่สิบสาม โดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะส่วนมากจะเกิดขึ้นอยู่ในกลุ่มของประเทศ พัฒนาแล้วเป็นหลักนะครับ โดยที่มุมมองของทางพิมโก้เนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่งถึงไตรมาสสองปีนี้ โดยที่มี target เนี่ยโดยประมาณการอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะมีการชะลอตัวลง ในปีหน้า แล้วยืนระยะอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบนี้เนี่ยจนไปถึงสิ้นปีนะครับ โดยที่กองทุนรวมหลักเนี่ยหรือทางพิมโก้เนี่ยก็ยังมองว่าการลงทุนในพันธบัตรเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ถ้าเกิดภาวะเกิดเศรษฐกิจถดถอยขึ้นมาในปีนี้นะครับ ซึ่งทำให้มองว่ากองทุนหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนใน Global Bond เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งและเป็นจุดสำคัญที่มาช่วยในการ diversify port และเป็นส่วนสำคัญในการลงทุนให้กับนักลงทุนในปีนี้ได้ กลยุทธ์การลงทุนในส่วนของที่เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทางพิมโก้เนี่ยก็ยังคง underweight หรือ duration เนี่ยในส่วนที่ในภาพของ developed market โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักที่ underweight ของ duration ลงนะครับ และการลงทุนในยุโรปเนี่ยคือทางพิมโก้เนี่ยพยายามที่จะ overweight การลงทุนในภูมิภาคยุโรปโดยเฉพาะในประเทศเดนมาร์กเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคยุโรปด้วยกันนะครับ ในส่วนของตราสารหนี้ภาคเอกชนเนี่ยทางพิมโก้เนี่ยพยายามที่จะเน้นลงทุนโดยเฉพาะพวก mortgage related กับ asset ในสหรัฐเป็นหลักนะครับ แล้วก็พวกตราสารหนี้ที่มีปัจจัยพื้นฐานดี credit rating ดีในยุโรปนะครับ แล้วก็อีกส่วนสุดท้ายในสกุลเงินเนี่ยพยายามที่จะลงทุนหรือ overweight เนี่ยในสกุลเงินของออสเตรเลีย บราซิล แล้วก็ Japanese Yen นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนหลักๆที่มุมมองหรือว่าโดยสรุปที่พยายามที่จะ overweight หรือ underweight ของทางพิมโก้ให้กับกองทุน Global Bond Fund ในปีนี้ครับ กองทุนเปิด เค แทม World Bond Fund นะครับ ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยกองทุนนี้จะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ PIMCO จี เอส Global Bond Fund ที่มีลักษณะของกองทุนเป็น Feeder Fund ที่จะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบโดยเฉลี่ยในรอบปีนะครับ ส่วนนโยบายการป้องกันความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นไปตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนเป็นหลักนะครับ
ความเสี่ยงของกองทุนเปิด เค แทม World Bond Fund ความเสี่ยงทางตลาด ความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกตราสาร ความเสี่ยงในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ความเสี่ยงในเรื่องคู่สัญญาในการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ความเสี่ยงจากการลงทุนในตราสารหนี้ที่ไม่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ และตราสารหนี้ที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือต่ำกว่าอันดับที่สามารถลงทุนได้ ความเสี่ยงจากการปรับลดสัดส่วนการลงทุน ความเสี่ยงของประเทศที่ลงทุน ความเสี่ยงจากการขาดสภาพคล่องของหลักทรัพย์ ความเสี่ยงจากข้อจำกัดการนำเงินลงทุนกลับประเทศ ความเสี่ยงที่เกิดจากการย้ายการลงทุนไปกองทุนอื่น ผลตอบแทนในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคต กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน และหากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือหนังสือชี้ชวน โปรดติดต่อ บมจ.หลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย หรือผู้สนับสนุนการขาย